ครับกราบสวัสดีท่านนายกเทศมนตรีเมืองต้นเปานะครับ วันนี้ทางเทศบาลตำบลหัวค้างยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงานนะครับ จากเทศบาลเมืองต้นเปานะครับ ที่มาศึกษาดูงาน ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็วันนี้ทางเทศบาลตำบลหัวค้างยินดีต้อนรับทางคณะท่านนายกเทศมนตรีเมืองต้นเปาครับ
ครับทางในนามของเทศบาลเมืองต้นเปานะครับ ก็ต้องอาขอบคุณนะครับทางเทศบาล ตำบลบวกค้างเนาะที่ได้ ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ วันนี้เทศบาลเมืองต้นเปามา พาเจ้าหน้าที่นะครับทั้งผู้บริหารแล้วก็ในส่วนของพนักงานประชาสัมพันธ์ประมาณ สี่สิบ กว่าท่านนะครับ ได้มาศึกษาดูงานเพื่อเอาเป็นตัวอย่างในการที่จะไปปรับใช้กับ เทศบาลเมืองต้นเปานะครับ ก็ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความ อนุเคราะห์นะครับ ให้พวกเราได้มาดูได้มา เห็นแนวทางการทำงานนะครับ ก็จะเอาไป ปรับใช้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณท่านนายกครับ
สวัสดีครับ